อ่ะพี่ป้อง
ครับ
พี่ก้องขาโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหใหญ่โตมากครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะครับตื่นเต้นเหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยอะ
อ่า โอ้
<laughs> ก็ดีครับก็ได้มีโอกาสมา
อ่ะ
ทำอะไรแบบนี้อีกนะครับได้ร่วมงานกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกลับมาสู่บรรยากาศแบบนี้อีกก็รู้สึกดีครับ
ไม่ไม่ดู
ค่ะ พี่แอฟค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะจริงๆก็ห่างหายจากบรรยากาศนี้มาเป็นปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ได้กลับมาพร้อมกับทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจค่ะ
อ่า อ่ะนนท์ครับเล่าถึงโปรเจกต์นี้หน่อยมันเป็น
ครับ
โปรเจกต์อะไร รูปแบบของซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็เป็นแนว romantic comedy นะครับผมแล้วก็อย่างที่เห็นก็จะมีนักแสดง ประสบการณ์เยอะมากมายครับผมซึ่งก็ทำให้ผมตื่นเต้นเหมือนกันครับที่จะได้ร่วมงานเพราะว่ามันก็อาจจะ
อ่า
กดดันผมนิดนึงเหมือนกันครับ
พี่ปู comeback นะคะ
ไม่มีใครกดดันเลย
พี่ปู พี่ปู comeback นะคะ
ผมกดดันไง
ไม่เรื่องนี้ สุดยอดค่ะเพราะว่าเราร่วมมือกับประเทศจีน
อ่า
อีกหน่อยเราจะดังไปถึงแผ่นดินใหญ่
เออ
นี่ ยังไงอ่ะ
นี่คือแม่ทัพแม่ทัพ
นี่คือแม่ทัพ
แม่ทัพ
แม่ทัพ
เนี่ยบริษัทกองทัพแต่เนี่ยแม่ทัพ
อ่า
อ่า
อ่ะ
แล้วมีบ้าน น้องเอิร์ธ
อันนั้นลูกชายฉันลูกชา
อ่า
ย
เนี่ยภูมิใจแม่ภูมิใจมากเลยรู้ไหมเอิร์ธ
ภูมิใจ อันนั้นลูกชายอันนี้ลูกสะใภ้อันนี้ก็ลูกเข
อ่า เออ
ย อันนี้ลูกสาว
โอ้โห
อันนี้ก็ลูกเขย
แล้วสามีเราไปไหนอะครับ
สามีเราอยู่ไหนคะ
นี่ผัวอยู่นี่ ผัวอยู่นี่ค่ะนี่
เออ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าทุกคนบอกว่าเป็น production ยิ่งใหญ่มากที่ GMMTV ทำกับ Insight นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามลุ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าต้องสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
เอมม่าล่ะลูก
ค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็เพราะว่านี่ค่ะมีแต่พี่ๆนักแสดงที่เก่งๆค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามค่ะ เพราะว่าบทเนี้ยน่าสนใจมากๆเลย
ครับ
ก็ได้เอมม่านี่แหละค่ะเป็นตัวสื่อให้เราเพราะว่าพูดภาษาจีนได้คนเดียว
อ๋อทั้งหมด
ทั้งหมดอ่ะแล้วใครพูดได้มั่ง
นี่คนนี้เขาได้
นี่
นี่เฮา
ครับผมนี่เข้านี่เข้า
วอยนี่
นิดหน่อยอีเตียน
อ๋อ ครับผม
อ่ะ
พูดพอได้พูดพอได้ครับผม
ครับ
พูดเลยบอกเลยบอกคนจีนเลย
ครับผม
ว่า
大家好，这是我们的新剧啊，下一站是幸福啊，希望你们关注我们的新剧，谢谢。
นั่น อ่ะ
แปลด้วยค่ะลูก
พี่ก้องแปล
กองแปร
พี่ก้องแปลครับ แปลสิครับ
เออ เออ
อ่ะพี่ก้องขาซีรีส์เรื่องนี้มันบอกเล่าเรื่องราวความรักสามรูปแบบถูกไหมคะ
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องราวของชีวิตของนางเอก
ค่ะ
นะครับเขาก็เจอความรักในสองแบบในสองมุมจะเลือกแบบไหนดีแบบที่
ค่ะ
มัน ความน่าจะเป็นควรจะเป็นอย่างนี้หรือจะเอาแบบที่ใจฉันชอบ
อ่า
ควรจะเป็นแบบไหนดีเออมันเป็นเรื่องทางเลือกสองทาง
ค่ะ ของพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นี่แหละค่ะ ตัวนางเอกก็จะแบบลำบากใจค่ะ ก็จะเอาอะไรความแบบว่าจะตามความเหมาะสมหรือว่าตามใจ
อ๋อ
คิดว่าคนดูก็คงจะรู้สึกร่วมได้ไม่ยากค่ะ
แล้วนนท์
แล้วก็ยังมีคู่น่ารักน่ารัก
อ่า แล้วนนท์เจอทั้งพี่ก้องเจอทั้งพี่แอฟเป็นไงบ้างลูก
เออจริงๆยังผมยังไม่ได้มีโอกาสถ่าย
อ่า
ร่วมกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะได้เจอกันคิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับใช่ใช่
ครับ ด้านหลัง อ่าน้องๆด้านหลังไหมลูกมีใครบ้างมานั้น พี่ปอเชิญค่ะ
ครับ
ปอนเป็นไงบ้างคะลูก
อ่ะ
ตื่นเต้นครับได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงครับ
เป็นไงบ้างได้ร่วมงานโปรเจกต์นี้
ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานโปรเจกต์นี้
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนนักแสดงรุ่นใหญ่ๆเลยครับ
ค่ะ น้องมีนลูกเชิญค่ะ
ก็ตื่นเต้น
ตรงนี้เลยลูก
ขอเข้าใกล้ไมค์หน่อยก็ได้ครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนพี่ปอเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่ได้ร่วมงาน
ด้านนู้น
พวกนี้พวกหัวโจกที่ออฟฟิศไง
เชิญเชิญค่ะสามคน
อันนั้นเพื่อนเพื่อนนางเอก
สามคนรวมเลยค่ะ
นี้ เอาออฟฟิศออฟฟิศเด็กๆออฟฟิศออกมา
ชาวออฟฟิศ
ชาวออฟฟิศออกมา
ค่ะ สวัสดีค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกๆคน
แก๊ง
ค่ะ
ก็เป็นน้องใหม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นแก๊งออฟฟิศในเรื่องค่ะก็เฮฮาปาร์ตี้กันไป
อ่า โอเค
แก๊งออฟฟิศแล้วมีแก๊งมหาลัย
อ่า
เอาแก๊งมหาลัยเถิบไปก่อนแก๊งมหาลัยออกมา แก๊งมหาลัย
อ่ะแกมหาลัยมาลูก
แก๊งมหาลัยอีเอิร์ธ
เดี๋ยว
อาจารย์น่ะออกมาสิเออ อ้าวแก๊งมหาลัย
แม่ก็มหาลัย
อะไรด้วยน่ะ
อ่ะฝากตัวหน่อยลูก
แอปอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเจ้านายนะครับ เป็นเรื่องแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ พูดไม่ถูก ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ โอเคอ่ะกลับมาเซตเดิมค่ะ
ครับ
อ้าวกลับไป
กลับมาเซตเดิมพี่เขตก็เชิญด้วยค่ะ
พี่เขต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 พี่แนท
อ่า
ผู้กำกับผู้จัดครับผม
อ่ะพี่ปูค่ะผู้เชิญค่ะ
ทางนี้ดีกว่า
แก๊งผู้ใหญ่เนี่ยเหรอ
อ่า
นี่ไงนี่ไงให้พี่แคทอยู่ตรงกลาง
โอเคพี่เขตค่ะพูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อเป็นความร่วมมือกันนะครับ ระหว่างGMMTV นะครับแล้วก็ทาง Insight นะครับผมเป็นโปรเจกต์ที่เราจะไม่เรียกว่ารีเมคเนาะเราไม่ได้เหมือน
ค่ะ
original 100%มันเป็น บทซีรีส์ดัดแปลงนะครับเพื่อที่ ให้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เล่าเรื่องในมุมใหม่ ๆ ที่เรามองเห็น แล้วก็คิดว่าแฟนๆซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น original เองหรือว่าแฟนๆซีรีส์ของทางไทยแฟนๆแฟนคลับของนักแสดงทุกคนที่นี่ก็น่าจะชื่นชอบนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ อ่ะท้ายพี่ก้องพี่แอฟขาฝาก ถึงโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะว่ามันจะยิ่งใหญ่แล้วเราจะต้องติดตามกันได้เมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
แค่อ่านบทผมยังสนุกเลย
อ้าวอันนี้พูดจริง
คือพอได้อ่านบทเนี่ย สนุกกว่าที่ตั้งใจเอาไว้นะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากไปทำงานอยากได้ไปถ่ายอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าพอมาเป็น
ครับ
หนังออกมาเป็นภาพยนตร์ที่ได้เห็นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะสนุกมากๆก็อยากให้ทุกคนติดตามกันอยากจะ มีความสุขต้องดูเรื่องนี้ครับสนุกแน่นอน
แม่แอฟ
คือแอฟรู้สึกว่าตอนนี้คนดู สำคัญที่สุดของคนดูคือการสร้างความสุข
ค่ะ
นี่เจอแค่แม่เข้าไปก็
ความสุขแล้ว
ไม่ขำให้รู้ไป
ครับ
นะคะแล้วก็คือเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นแล้วก็ความสุขที่ทุกคนจะได้อย่างแน่นอนเพราะว่าอย่างที่พี่ก้องบอกพวกเรานักแสดงแค่อ่านบทก็สนุกมีความสุขแล้วคนดูก็เช่นกันค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ครบรถครบรถ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
เพราะว่ามีทั้งครบรถหมด นะ
ครับ